ลองจินตนาการดูนะครับว่า มีภพภูมิหนึ่งที่สิ่งมีชีวิตในนั้นเนี่ยมีอายุยืนยาวมากพอที่จะได้เห็นจักรวาลของเราแตกสลายไป
ค่ะ
แล้วก็ก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็แตกสลายไปอีกครั้งหนึ่งสองรอบเต็มๆเลยนะครับ แถมที่นั่นยังเป็นเหมือนกับ safe zone ด่านแรกที่ปลอดภัยจากไฟบรรลัยกัลป์ที่เผาทำลายล้างโลกด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของภพภูมิที่น่าอัศจรรย์แห่งนี้ ที่ชื่อว่าปริตตาภาภูมิกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองประติดประต่อภาพของปริตตาภาภูมิ หรือที่แปลว่า ภูมิของพรหมผู้มีรัศมีน้อยกันนะคะ จากข้อมูลในพระไตรปิฎกแล้วก็คัมภีร์ต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดว่าภพภูมินี้เป็นยังไงกันแน่ ซึ่งบอกได้เลยว่าเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าทึ่งแล้วก็ชวนให้ขบคิดเยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีนี่น่าสนใจมาก เราจะมาสำรวจกันว่าเอ่อภูมิตั้งอยู่ตรงไหนของโครงสร้างจักรวาล สภาพแวดล้อมเป็นยังไง ใครอาศัยอยู่ที่นั่น ใช้ชีวิตกันแบบไหน แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำยังไงถึงจะได้ไปเกิดที่นั่น แล้วที่น่าคิดก็คือ แม้จะดูสมบูรณ์แบบขนาดนี้ มันมีจุดอ่อนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เอาละครับ เริ่มจากชื่อก่อนเลย ปริตตาภาภูมิ พอแปลว่า ภูมิของพรหมผู้มีรัศมีน้อย เอาตรงๆนะครับ ฟังดูเหมือนไม่ค่อยสว่างไสวเท่าไหร่เลย ทั้งๆที่เป็นถึงพรหมโลก มันดูขัดๆกันอยู่นะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ คือคำว่าน้อยในที่นี้เป็นการเปรียบเทียบเชิงสัมผัสค่ะ คือน้อยเมื่อเทียบกับพรหมในระดับฌานเดียวกันที่อยู่ชั้นสูงขึ้นไป ถ้าเราดูในลำดับชั้นของพรหมที่มีรูปทั้งหมด สิบหก ชั้น ปริตตาภาภูมิเนี่ยคือชั้นที่ สี่ ซึ่งเป็นชั้นแรกสุดของกลุ่มที่เรียกว่า ทุติยฌานภูมิ หรือภพของผู้ที่บรรลุฌานที่สองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับเป็นเป็นรถรุ่นเริ่มต้นในซีรีส์ของซูเปอร์คาร์คือถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ก็ยังเร็วกว่ารถทั่วไปแบบเทียบกันไม่ติดเลย
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย แม้จะชื่อว่ามีรัศมีน้อย แต่ความประณีตแล้วก็รัศมีของพรหมในชั้นนี้ ก็ยังสว่างไสวัยแล้วก็สูงส่งกว่าพรหมในกลุ่มปฐมฌานคือชั้นหนึ่งถึงสามอย่างมหาศาลเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นชั้นที่หยาบที่สุด แล้วก็มีรัศมีน้อยที่สุดในกลุ่มทุติยฌานด้วยกันเองค่ะ
โอเค ชัดเจนเลยครับทีนี้ พอพูดถึงภูมิหรือดินแดนเนี่ย เรามักจะนึกถึงพื้นดินภูเขาแม่น้ำแต่อ่านจากข้อมูลมาที่นี่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแบบนั้นเลย แล้วแล้วมันตั้งอยู่บนอะไรครับ
ถูกต้องค่ะ ภูมินี้ไม่มีพื้นดิน หิน หรือธาตุหยาบแบบโลกมนุษย์เราเลย มันเป็นพื้นที่ว่างที่สว่างไสวัยด้วยรัศมีของพรหมที่อาศัยอยู่เอง สสารที่ประกอบกันเป็นภูมินี้ ก็เป็นสสารทิพย์ที่ละเอียดมากๆ เกิดจากอำนาจของกุศลกรรม แล้วก็กำลังสมาธิของผู้ที่ไปเกิดที่นั่นโดยเฉพาะเลยค่ะ ทุกอย่างเป็นเหมือนภาพที่เกิดจากจิตนะคะ
ถ้าอย่างนั้นสภาพอากาศเป็นยังไงครับ ไม่มีพื้นดิน ไม่มีดวงอาทิตย์ มันจะร้อนจะหนาวไหม
จุดนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะ สภาพอากาศที่นั่นไม่มีฤดูกาล ไม่มีความร้อนหนาวจากภายนอก ไม่มีฝนหรือพายุ อุณหภูมิจะคงที่สม่ำเสมอ ซึ่งในคัมภีร์ใช้คำที่ลึกซึ้งมากว่าเป็นอุณหภูมิแห่งจิต
อุณหภูมิแห่งจิต โห ฟังดูเหนือจริงมากเลยครับ มันทำงานยังไงครับ
มันเกิดจากอำนาจของปิติค่ะ คือความอิ่มเอมใจที่แผ่ซ่านอยู่ตลอดเวลา ทำให้พรหมทุกองค์รู้สึกเย็นสบายกาย เย็นสบายใจอยู่เสมอ บรรยากาศโดยรอบก็จะอบอวลไปด้วยแสงสีนวลตา ไม่ได้สว่างจ้าจนแสบตา เป็นความสว่างที่นุ่มนวลแล้วก็สงบค่ะ
แล้วขนาดของภูมินี้ล่ะครับ เมื่อเทียบกับโลกของเรามันใหญ่แค่ไหน
เรื่องขนาดนี้เป็นอะไรที่เกินจินตนาการไปมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่าปริตาภาภูมิเพียงชั้นเดียว มีอาณาเขตกว้างใหญ่กว่าโลกมนุษย์กับสวรรค์ทั้ง หก ชั้นรวมกันเสียอีก แต่ถึงจะกว้างใหญ่ขนาดนั้น ก็ยังมีขอบเขตจำกัดอยู่นะคะ ไม่ได้ไร้ขีดจำกัด ซึ่งขอบเขตนี้จะแผ่ไปได้ไกลแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับกำลังรัศมีของพรหมที่อาศัยอยู่ในนั้นค่ะ
โอ้โห ใหญ่กว่าโลกกับสวรรค์รวมกันอีกเหรอครับเนี่ย แล้วใครกันที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่กว้างใหญ่แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยพลังจิตแบบนี้ พรหมที่ว่านี่หน้าตาเป็นยังไงครับ
พวกเขาเรียกว่ารูปพรหมค่ะ มีกายทิพย์ที่ละเอียดแล้วก็โปร่งแสงเหมือนแก้ว ลักษณะเด่นที่แตกต่างจากมนุษย์และเทวดาโดยสิ้นเชิงเลยก็คือ ไม่มีเพศ ไม่มีความรู้สึกทางเพศใด ๆ แต่โดยสันฐานแล้วจะปรากฏให้เห็นคล้ายบุรุษหนุ่มที่งดงามอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
นี่คือจุดที่ผมทึ่งมาก ความงามของพรหมเหล่านี้ไม่ได้มาจากเครื่องสำอาง หรือการกินอาหารดีๆ แน่นอน แล้วมันมาจากไหน แล้วถ้าทุกคนงดงามเหมือนกันหมดจะแยกกันออกได้ยังไงครับ
ที่เปล่งปลั่งเป็นรัศมี หรือออร่าที่เราเรียกกันเนี่ย เกิดจากอำนาจของสมาธิล้วนๆเลย ยิ่งสมาธิแก่กล้า รัศมีก็ยิ่งสว่าง แต่รัศมีในชั้นนี้ยังมีความจำกัด หรือปริตะตามชื่อภูมินั่นเอง ส่วนคำถามที่ว่าแยกกันยังไง ที่น่าสนใจคือ พรหมทุกองค์ในชั้นนี้จะมีความงดงามในระดับใกล้เคียงกันมากจนแทบจะเหมือนกันหมดเลยค่ะ สิ่งเดียวที่ทำให้แตกต่างกันได้คือ ความเข้มของรัศมี ซึ่งสะท้อนถึงกำลังสมาธิที่แต่ละองค์สั่งสมมาไม่เท่ากัน
เหมือนกับห้องที่มีโคมไฟดีไซน์เดียวกันเป๊ะๆเป็นพันๆดวง แต่บางดวงเป็น สี่สิบ วัตต์ บางดวงเป็นร้อยวัตต์ ความสว่างนี่เองที่เป็นตัวบ่งบอกสถานะของแต่ละองค์ แล้วที่อยู่อาศัยที่เรียกว่าวิมานล่ะครับ ถ้ากายยังเป็นแสงที่อยู่ก็คงไม่ได้สร้างจากอิฐปูนแน่ๆ
ไม่ใช่เลยค่ะ วิมานของพรหมไม่ใช่สิ่งก่อสร้างทางกายภาพ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเจตสิกรูป คือสภาพจิตที่ทรงพลังจนแปลสภาพออกมาเป็นที่อยู่ มีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนของรัศมีที่รวมตัวกันเป็นรูปทรงต่างๆ ที่งดงามวิจิตรบรรจงตามอำนาจฌานจิต ขนาดแล้วก็ความสว่างของวิมานก็ขึ้นอยู่กับกำลังฌานของพรหมองค์นั้นๆ โดยตรงเลยค่ะ
บ้านที่สร้างจากพลังจิต สุดยอดจริง ๆ นั่นทำให้ผมสงสัยเรื่องสังคมของพวกเขาเลยครับ ในเมื่อมีความแตกต่างกันเรื่องรัศมี มันมีการปกครองไหมครับ มีราชา มีการเลือกตั้ง หรือมีการสั่งงานกันไหม
ที่นี่ไม่มีระบบกษัตริย์ ไม่มีประชาธิปไตย ไม่มีการสั่งการแบบเจ้านายลูกน้องเลยค่ะ มันเป็นสังคมที่อยู่เหนือมิติของการเมืองและการปกครองอย่างที่เราเข้าใจกันโดยสิ้นเชิงค่ะ
อ้าว แล้วจะจัดระเบียบสังคมกันยังไงครับ การที่พรหมองค์หนึ่งมีรัศมีสว่างกว่า มันไม่สร้างความรู้สึกเหลื่อมล้ำ หรือความน้อยเนื้อต่ำใจให้พรหมที่มีรัศมีน้อยกว่าบ้างเลยครับ หรือว่าสภาวะจิตของพวกเขาอยู่เหนือความรู้สึกแบบนั้นไปแล้ว
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากค่ะ สภาวะจิตของพวกเขาอยู่เหนือความรู้สึกอิจฉาริษยาหรือน้อยเนื้อต่ำใจไปแล้วค่ะ ลำดับชั้นทางสังคมของที่นั่นวัดกันด้วยความแก่แห่งฌานและความสว่างของรัศมีโดยอัตโนมัติ พรหมที่มีฌานแก่กล้ากว่า และมีรัศมีสว่างกว่า จะได้รับการเคารพนับถือจากพรหมองค์อื่นโดยธรรมชาติ ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการยอมรับในคุณธรรมที่สูงกว่า ไม่มีการแข่งแย่งชิงดี เพราะความสุขของพวกเขาได้ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก กิจกรรมของพวกเขามีแค่สองอย่างคือเสวยสุขจากสมาธิของตน หรือสนทนาธรรมกันค่ะ
การเสวยปิติสุขตลอดเวลาแบบนั้น มันไม่น่าเบื่อบ้างหรอครับ การไม่มีทุกข์เลย มันจะทำให้ชีวิตขาดมิติไปหรือเปล่า ในมุมมองของพรหมแล้ว พวกเขามองเรื่องนี้อย่างไร
สำหรับมนุษย์อย่างเราอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะความสุขของเรามักจะมาคู่กับความทุกข์ แต่ความสุขของพรหมเป็นนิรามิสสุขค่ะ คือสุขที่ไม่อิงกับวัตถุหรือสิ่งเร้าภายนอก มันเป็นความอิ่มเอมใจที่เกิดจากคุณภาพของจิตล้วนๆ ซึ่งคัมภีร์เปรียบเทียบว่ารุนแรงแล้วก็ประณีตกว่าความสุขทางประสาทสัมผัสของมนุษย์นับล้านเท่า มันเป็นสภาวะที่อิ่มเต็มอยู่ในตัวเองจนไม่ต้องการอะไรมาเพิ่มเติมอีกค่ะ
ฟังดูเป็นชีวิตในอุดมคติจริง ๆ นะครับ งั้นมาถึงคำถามสำคัญเลย ถ้าอยากจะไปเกิดในสถานที่ที่วิเศษขนาดนี้ ต้องทำยังไง อะไรคือเงื่อนไขในการได้ตั๋วไปที่นั่นครับ
เงื่อนไขหลักมีข้อเดียวนะคะ แต่เป็นข้อที่ทำได้ยากมากๆ คือต้องเจริญสมาธิจนบรรลุทุติยฌานหรือฌานที่สองได้สำเร็จในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
และสภาวะของฌานที่สองนี่เป็นยังไงครับ มันต่างจากสมาธิทั่วไปยังไง
ได้ คือ วิตก หรือความคิดตรึกนึกสิ่งต่างๆ แล้วก็วิจารคือความคิดที่เคล้าเคลียพิจารณาสิ่งนั้น พูดง่ายๆก็คือต้องหยุดเสียงความคิดในหัวได้โดยสิ้นเชิง เหลือเพียงองค์ฌานสามอย่างที่ละเอียดกว่า คือปิติหรือความอิ่มใจ สุขหรือความสบายใจ และเอกคตาคือจิตที่ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวค่ะ และที่สำคัญคือต้องทำสมาธิในระดับทุติยฌานนี้ได้ในระดับอย่างต่ำหรือปริตะเท่านั้น คือยังไม่ถึงขั้นชำนาญสูงสุด ถ้าหากทำได้ในระดับกลางหรือสูงกว่านั้น ก็จะข้ามไปเกิดในพรหมโลกชั้นที่สูงขึ้นไปอีก คืออัปปมานาภาและอาภัสราตามลำดับค่ะ
เป็นการแบ่งระดับตามความเข้มข้นของสมาธินี่เอง ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องอายุขัยที่น่าตกใจ ในคัมภีร์ระบุชัดเจนว่ามีอายุถึง สอง มหากัป ผมอยากให้ช่วยขยายความคำว่ามหากัปหน่อยครับ มันนานแค่ไหนกันแน่
ค่ะสองมหากัปคำว่าหนึ่งมหากัปคือระยะเวลาที่จักรวาลหนึ่งถือกำเนิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ค่อยๆ แตกสลายพินาศไปจนหมดสิ้นหนึ่งรอบ ดังนั้น พรหมในชั้นปริตตาภูมิจึงมีชีวิตอยู่ยืนยาวจนได้เห็นจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นี้ แตกดับไป แล้วก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็แตกดับไปอีกครั้ง เป็นอย่างนี้ถึงสองรอบค่ะ
โอ้โห นานจนจินตนาการไม่ออกเลย แต่ในแหล่งข้อมูลก็เปรียบเทียบไว้เหมือนกันว่า โอกาสที่ได้ไปเกิดที่นั่น มันน้อยมากๆ อุปมาไว้ว่า น้อยเท่ากับฝุ่นที่ติดปลายเล็บ เมื่อเทียบกับฝุ่นในมหาปฐพีทั้งหมด
เป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพว่าการฝึกฝนจิตใจจนไปถึงระดับฌานสมาบัตินั้น เป็นเรื่องที่ยากและก็ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวดสำหรับสิ่งมีชีวิตในวัฏสงสารโดยทั่วไปค่ะ
แล้วด้วยพลังจิตระดับนั้น พรหมเหล่านี้มีอิทธิฤทธิ์อะไรบ้างไหมครับ
ยิทธิ เช่น สามารถเนรมิตกายทิพย์ของตนให้คนอื่นเห็น หรือไม่เห็นก็ได้ สามารถเคลื่อนที่ไปยังที่ต่างๆ ได้ด้วยความเร็วเท่าความคิด แล้วก็ยังสามารถรู้อดีตและอนาคตได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าพระอริยบุคคลระดับสูงค่ะ
เอาล่ะครับ ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นดินแดนแห่งความสมบูรณ์แบบจริง ๆ ทั้งความสุขที่ประณีต อายุขัยที่ยาวนานจนเหลือเชื่อ มีฤทธิเดช แต่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีแต่ซ่อนอยู่ ถึงจะสุขสบายและมีอายุยืนยาวขนาดนี้ มันก็ยังมีความทุกข์อยู่ใช่ไหมครับ อะไรคือจุดอ่อนของสวงสวรรค์ชั้นพรหมแห่งนี้
ถูกต้องค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลย ความทุกข์ของพรหมโลก ไม่ได้การลงโทษแบบในนรก แต่เป็นทุกข์ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งกว่านั้นมาก เรียกว่าวิปริณามทุกข์ คือทุกข์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงและความไม่เที่ยง
มันเป็นทุกข์แบบไหนครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อพรหมองค์นั้นใกล้จะหมดอายุไข หรือกำลังของฌานเริ่มเสื่อมลง สิ่งที่เคยสว่างไสวัยก็จะเริ่มหม่นหมอง รัศมีกายที่เคยเปล่งปลั่งก็จะริบหรี่ลง วิมานที่เคยโชติช่วงก็จะเริ่มมืดลงสำหรับภพภูมิที่นิยามคุณค่าและความสุขด้วยแสงสว่าง การได้เห็นแสงสว่างของตัวเองค่อยๆ ดับไปต่อหน้าต่อตา มันคือความทุกข์ใจและความสะเทือนใจอย่างมหาศาลเลยค่ะ เหมือนคนที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด แล้วต้องมาเห็นความรุ่งเรืองของตัวเองค่อยๆ พังทลายลงไป
เป็นความทุกข์ทางใจที่เกิดจากการสูญเสียความสมบูรณ์แบบที่เคยมี เป็นความคิดที่น่ากลัวมาก แล้วเมื่อจุติหรือตายจากภูมินี้ พวกเขาจะไปไหนต่อครับ
ไม่มีอะไรรับประกันเลยค่ะ หากฌานเสื่อมก็อาจตกลงมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือเทวดาชั้นที่ต่ำกว่า แต่หากมีมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นในใจ ประกอบกับมีกรรมชั่วเก่าๆในอดีตตามมาทัน ก็อาจจะลงไปเกิดในอบายภูมิ อย่างเช่นเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือตกนรกได้เช่นกันค่ะ นี่คือความไม่แน่นอนของวัฏสงสารอย่างแท้จริง
น่าตกใจมาก ทีนี้มีกรณีศึกษาหนึ่งจากพระไตรปิฎกที่เกี่ยวข้องกับภูมินี้โดยตรงและน่าสนใจมากๆ นั่นคือเรื่องการทำลายล้างจักรวาล โดยเฉพาะตอนที่ถูกทำลายด้วยไฟ
ใช่ค่ะ ในคัมภีร์กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อจักรวาลถึงคราวถูกทำลายด้วยไฟบรรลัยากัน ซึ่งเกิดจากดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นพร้อมกันเจ็ดดวง ไฟนั้นจะลามเลียเผาไหม้ทุกสิ่งตั้งแต่ระดับนรก ขึ้นมาจนถึงโลกมนุษย์ สวรรค์ทั้งหกชั้น และลามขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นปฐมฌานภูมิ คือพรหมโลกชั้นที่หนึ่งถึงสามด้วยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ นั่นหมายความว่า ปริตภาภูมิซึ่งเป็นชั้นที่สี่และเป็นชั้นแรกสุดของทุติยฌานภูมิ คือด่านแรกที่ปลอดภัยจากไฟล้างโลกอย่างนั้นหรือครับ
แนวกันไฟแห่งจักรวาลทำให้พรหมในชั้นที่ต่ำกว่าคือชั้น หนึ่งถึงสาม เมื่อรู้โดยญาณว่าไฟบรรลัยกัปกำลังจะมาถึง ก็จะเกิดความโกลาหล ต้องรีบเร่งภาวนาอย่างหนักเพื่อยกระดับฌานของตนเองให้สูงขึ้น เพื่อหนีไฟขึ้นมาเกิดในชั้นปริตตภาภูมินี้ หรือชั้นที่สูงกว่าให้ทันเวลา มันคือการอพยพทางจิตวิญญาณเพื่อหนีตายครั้งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
เป็นภาพที่ทั้งน่ากลัวและน่าทึ่งในเวลาเดียวกัน เหมือนเป็นด่านอพยพด่านแรกเลย แต่ถึงจะปลอดภัยจากไฟก็ยังไม่เรียกว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปลอดภัยจากไฟแต่ยังไม่ปลอดภัยจากน้ำ ในวาระที่จักรวาลถูกทำลายด้วยน้ำบรรลัยกลับ ซึ่งมีอำนาจทำลายล้างสูงกว่า น้ำจะท่วมขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นทุติยฌานภูมิทั้งหมด รวมถึงปริตตภาภูมิด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอย่างถาวร
ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพของปริตตาภาภูมิได้ชัดเจนและมีมิติขึ้นมากจริงๆครับ สรุปแล้ว ปริตตาภาภูมิคือดินแดนแห่งแสงสว่างระดับต้นของผู้ที่บรรลุฌานที่สองเป็นที่ที่ปราศจากความขัดแย้งแบบมนุษย์เสวยสุขจากปิติเป็นอาหารและมีอายุขัยที่ยืนยาวอย่างไม่น่าเชื่อ
และยังเป็นภพภูมิที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนที่หลบภัยด่านแรกจากไฟบรรลัยกัป แต่ท้ายที่สุดก็ยังหนีไม่พ้นกฎสากลของไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง ความเป็นทุกข์เพราะต้องเปลี่ยนแปลงหรือทุกขัง และความไม่มีตัวตนที่แท้จริงหรืออนัตตา ทุกอย่างต้องเสื่อมสลายและดับไปในที่สุด ไม่ว่าจะดูประณีตหรือมีอายุยืนยาวแค่ไหนก็ตาม เรื่องนี้อาจจะทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า แม้แต่ภพภูมิที่ประณีตและมีอายุยืนยาวจนผ่านการแตกดับของจักรวาลมาถึงสองครั้ง ยังถูกนิยามว่าเป็นเพียงสถานีพักชั่วคราวในการเดินทางอันยาวไกลของวัฏสงสาร นี่อาจทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า ความสุขที่แท้จริง หรือการหลุดพ้นอย่างถาวรที่พุทธศาสนากล่าวถึงนั้น จะต้องอยู่เหนือไปกว่าสภาวะที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้อีกมากมายเพียงใด